หมดยุคคุยงานผ่าน LINE ให้เสียสุขภาพจิต คลิปนี้จะมาแนะนำโปรแกรมแชทเหมาะกับคุยงาน ที่ช่วยให้ชาวออฟฟิศ productive ขึ้น บริษัทไหนใช้ LINE เป็นช่องทางการสื่อสารหลักบ้างคะ ถึงมันจะสะดวกเนาะแต่จ๋าว่ามันอาจจะยังไม่เหมาะกับการใช้ในการทำงานเท่าไหร่ เหตุผลแรกเลยนะ LINE เนี่ยปกติเราจะใช้คุยกับเพื่อนเนาะคนในครอบครัว แต่ถ้าเราเอามาคุยงานด้วยเนี่ยจ๋าว่าเส้นแบ่งระหว่างชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวมันแทบจะหายไปเลยนะ เหตุผลที่ 2 อันนี้มันก็อาจจะแล้วแต่บริษัทเนาะแต่จ๋าเห็นเพื่อนๆหลายคนบ่นอยู่ในพันทิปบ้างในทวิตเตอร์บ้าง บอกว่าตั้งแต่ใช้ LINE เพื่อคุยงานเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตส่วนตัวเขาลดลงไปมากๆ เพราะ LINE เรื่องงานมันเด้งตลอดเวลา วันหยุดก็เด้งนอกเวลางานก็เด้ง ซึ่งเหตุผล 2 อย่างที่จ๋าพูดมาเนี่ย มันทำให้ความ productive ของคนวัยทำงานแบบเราๆ มันลดลงไปเยอะมากๆเลย ส่วนเหตุผลในแง่ของการใช้งานกันบ้าง เวลาที่เราส่งไฟล์ ส่งคลิป ส่งรูปภาพใน LINE ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะกลับไปเปิดหรือว่าอยากจะดาวน์โหลดอีกทีเนี่ย พอทิ้งไว้นานๆ มันก็ทำไม่ได้แล้วนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นมันไม่ได้มีการ backup ข้อมูลการแชทไว้อัตโนมัติด้วย ซึ่งเหตุผลที่จ๋าพูดมาทั้งหมดก็พอจะเป็นเหตุผลที่องค์กรต่างๆ เนี่ยควรจะหันไปใช้โปรแกรมแชทที่มีประสิทธิภาพ และก็เหมาะกับการคุยงาน ที่สำคัญควรจะแยกออกมาจากโปรแกรมแชทส่วนตัวด้วยนะ มีโปรแกรมไหนน่าสนใจบ้าง คลิปนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ 1. Slack สำหรับ Slack นะคะ ก็เป็นโปรแกรมที่ออฟฟิศของเราใช้อยู่จริงๆจ๋าก็เลยอยากจะมาบอกต่อกับเพื่อนๆ ซึ่งฟีเจอร์หลักๆของ Slack นะคะ ก็คือการสร้างการสื่อสารภายในทีม เราสามารถสร้างกลุ่มแชทได้ที่มีทุกคนภายในบริษัทก็ได้ หรือว่าอยากจะเป็น private group หรือว่า direct message ก็ได้เหมือนกันค่ะ จุดเด่นของ Slack ที่จ๋าชอบมากๆนะคะ ก็คือการพูดคุยผ่าน thread อย่างเช่นว่าจ๋าเขียนหัวข้อแล้วก็รายละเอียดไว้เรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ เพื่อนคนอื่นๆที่เขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถเข้ามาโต้ตอบกันใน thread นั้นๆได้ทำให้เวลาที่เราคุยหลาย ๆ หัวข้อในห้องแชทเดียวเนี่ยมันก็จะไม่สับสนแล้วก็ไม่หลุดประเด็นค่ะ ส่วนในเรื่องการเขียนข้อความนะ ถ้าสมมติว่าเราเขียนผิดก็สามารถ edit ได้ และถ้าข้อความไหนเป็นข้อความสำคัญนะคะ ก็สามารถเซฟไว้แล้วก็กลับมาดูทีหลังก็ได้เหมือนกัน ที่สำคัญยังมีฟีเจอร์สำหรับค้นหาข้อความได้ด้วยค่ะ ใน Slack นะคะ เราสามารถตั้ง status ได้แบบเรียลไทม์อย่างเช่นว่าตอนนี้เราป่วยหรือว่าเราพักผ่อนอยู่ หรือว่าติดประชุมอยู่ก็ตั้งได้เหมือนกัน เพื่อที่จะทำให้คนอื่นรู้ว่าตอนนี้เราสะดวกคุยหรือว่าไม่สะดวกคุยค่ะ ส่วนในเรื่องการส่งไฟล์ ถ้าสมมุติว่าเป็นเวอร์ชันฟรีเนี่ยเขาจะมีพื้นที่จำกัดเนาะอยู่ที่5 GB เท่านั้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากลองใช้แบบฟรีดูแต่ว่าก็โอเคนะ เพราะว่ามันสามารถเพิ่มสมาชิกได้ไม่จำกัด และก็ไม่มีโฆษณาด้วย แต่มันจะจำกัดตรงที่พื้นที่การส่งไฟล์ แล้วก็เวลาที่เราต้องการจะย้อนอ่านข้อความเนี่ยจะย้อนได้แค่ 10,000 ข้อความเท่านั้น เราไม่สามารถคุยกับคนนอกได้ แล้วก็ไม่สามารถวิดีโอคอลแบบกลุ่มได้นะคะ จะสามารถวิดีโอคอลได้แค่รายคนเท่านั้น แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มความสามารถของมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายกันนิดนึงนะ เริ่มต้นอยู่ที่ 8 US ดอลลาร์ต่อคนต่อเดือน สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือพื้นที่ในการเก็บไฟล์ การย้อนอ่านข้อความได้แบบไม่จำกัด เราสามารถพูดคุยกับคนนอกได้ แล้วก็วิดีโอคอลแบบกลุ่มได้ค่ะ 2. Workplace from Facebook สำหรับใครที่ถนัดใช้ Facebook กันอยู่แล้วนะคะ ถ้าหันมาใช้โปรแกรมแชทตัวนี้เนี่ยจ๋าว่าแทบจะไม่ต้องปรับตัวเลยนะ เพราะนี่คือพื้นที่การทำงานที่หน้าตา UI เนี่ยเหมือนยก Facebook มาเลยนะคะ แต่ก็จะปรับเพิ่มเติมให้เหมาะกับการทำงานมากขึ้น แต่พูดแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจนะ เพราะว่าบัญชี Facebook ที่อยู่ใน Workplace เนี่ยจะแยกออกจากบัญชี Facebook ส่วนตัวโดยสิ้นเชิงเนาะ ส่วนการใช้งานสามารถทำอะไรได้บ้างใช่ไหมคะ ก็ทำได้เหมือนใน Facebook เลยนะ เราสามารถตั้งโพสต์เพื่อกระจายข่าวสาร สอบถาม ทำโพลและก็ยังสามารถแสดงความคิดเห็นได้เหมือนใน Facebook Post ปกติเลย เพิ่มเติมก็คือถ้าสมมติว่าเป็นโพสต์สำคัญเนี่ยเราสามารถ pin ได้นะ เพื่อให้มันแสดงอยู่ที่ด้านบนสุดของหน้าฟีด แล้วก็มีปุ่มให้สมาชิกกดว่าอ่านแล้วด้วย ถ้าสมมติว่าเรารู้ว่าใครที่ยังไม่ได้กดหรือเพื่อนๆยังอ่านไม่ครบเนี่ย ก็สามารถกดแจ้งเตือนไปหาสมาชิกทุกคนให้เข้ามากดอ่านได้นะคะจ๋าว่ามันเหมาะกับการสื่อสารภายในองค์กรมากๆเลยนะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถสร้างกลุ่ม group chat แชทส่วนตัว live stream voice call video call ได้เหมือนกับ Facebook ปกติเลย แถมยังยกคุณสมบัติ Auto Translate ที่สามารถแปลได้ถึง 100 ภาษามาให้ด้วยนะคะ ส่วนฟีเจอร์ที่ทำให้เหมาะกับการใช้งานในองค์กรมากขึ้นก็คือ Knowledge Library มันจะเหมือนกับบอร์ดข้อมูลกลางของบริษัท แม้การใช้งานมันจะคล้ายๆกับ Facebook นะคะ แต่ Workplace เนี่ยมันจะไม่มีโฆษณา แล้วก็ไม่มีเกมเข้ามารบกวนเวลาที่เราทำงานค่ะ ด้วยความที่ฟีเจอร์มันหลากหลายแบบนี้เนาะ ก็เลยมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำกันนิดนึงอยู่ที่ 4 US ดอลลาร์ต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มสมาชิกได้อย่างไม่จำกัด แล้วก็มีพื้นที่การใช้งานถึง1เทราไบต์ต่อคน ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจเขาก็มีแบบทดลองใช้ฟรี 30 วันด้วยนะ ไปลองดูกันได้ค่ะ 3. Hangout จ๋าว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ Gmail กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนการคุยงานผ่าน LINE มาคุยงานผ่าน Hangout ดูค่ะ เพราะว่า Hangout เนี่ยมันเป็นฟีเจอร์แฝงที่อยู่ใน Gmail อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีอีเมลของคนที่อยากคุยด้วยเนี่ยก็สามารถทักไปคุยได้เลย ที่สำคัญ Hangout ใช้งานได้ฟรีเลยค่ะ สามารถแชทกลุ่มก็ได้ แชทเดี่ยวก็ได้ ที่สำคัญสามารถเพิ่มสมาชิกได้ถึง 8,000 คน สามารถส่งไฟล์ ส่งรูป ส่งคลิปหากันได้ มีข้อจำกัดอยู่ที่ว่าแต่ละไฟล์เนี่ยจะต้องมีขนาดไม่เกิน 200 เมกะไบต์ และที่จะพยายามหาข้อมูลมาก็ยังไม่เจอนะคะ ที่บอกว่ามีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่การเก็บไฟล์หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆ คนไหนใช้อยู่แล้วก็รู้ข้อมูล คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ถึงแม้ว่าการใช้งานจะไม่หวือหวาเหมือนกับ 2 แพลตฟอร์มที่ผ่านมา แต่จ๋าว่าถ้าวัตถุประสงค์ของเราคือการคุยงานแล้วก็ประสานงานกันเนี่ย การใช้งานผ่าน Hangout ก็ตอบโจทย์แล้วนะคะ 4. Microsoft Teams สำหรับบริษัทไหนที่ใช้ Microsoft Office อยู่แล้ว หรือว่ามีแพ็กเกจ Office 365 จ๋าว่าถ้าลองเปลี่ยนมาคุยงานกันผ่าน Microsoft Teams เนี่ยสะดวกมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเตอร์เติ้ลเคยทำรีวิวแบบละเอียดไปแล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมา recap ให้ฟังค่ะ หลักๆที่ Microsoft Teams ทำได้นะคะ ก็คือการสร้าง Channel ในการทำงาน จะคุยแบบเดียวก็ได้หรือจะคุยแบบกลุ่มก็ได้ แล้วพอมันเป็นโปรแกรมของ Microsoft ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถใช้งานร่วมกับโปรแกรมอื่นๆได้ อย่างเช่นจ๋าแชร์ OneDrive ไปให้เพื่อน ก็สามารถทำงานพร้อมกันแบบเรียลไทม์ได้เลยค่ะ อีกไฮไลท์หนึ่งของ Microsoft Teams นะคะ ก็คือเวลาที่เราวิดีโอคอลเนี่ย มันจะมีกระดานส่วนกลางขึ้นมา ให้เราสามารถจดโน้ตแล้วก็แชร์ไอเดียระดมไอเดียกันได้ภายในทีมค่ะ แล้วก็สามารถแชร์หน้าจอโปรแกรมต่างๆได้ด้วยสำหรับเวอร์ชันฟรีก็อาจจะเหมาะกับองค์กรขนาดเล็กนะคะ เพราะว่าสามารถเพิ่มสมาชิกได้แค่ 300 คน เวลาประชุมก็จำกัดอยู่แค่ 10 คนเท่านั้นและระยะเวลาการประชุมเนี่ยก็จำกัดอยู่ที่ 60 นาที มีพื้นที่เก็บข้อมูลภายในทีมให้มาที่ 10 กิกะไบต์ และก็พื้นที่เก็บข้อมูลส่วนตัวที่ 2 กิกะไบต์ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มความสามารถในการทำงานนะคะ ก็ต้องสมัครแพ็กเกจของ Office 365 ที่จะมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นอยู่ที่ 2.5 US ดอลลาร์ต่อคนต่อเดือน เพื่อนๆก็จะสามารถเพิ่มสมาชิกได้มากขึ้น แล้วก็มีพื้นที่การทำงานที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวดูรายละเอียดด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ครบแล้วนะคะ 4 โปรแกรมแชทที่จ๋าอยากมาแนะนำกัน ซึ่งทุกๆโปรแกรมเนี่ยมันสามารถอัปโหลดข้อมูลการแชทขึ้นไปไว้บนคลาวด์ได้หมดเลย ไม่ต้องกังวลว่าถ้าเพื่อนๆต้องย้ายคอมแล้วข้อมูลการแชทจะหายไปไหนหรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์เลยนะคะ ใช้บนเว็บไซต์ก็ได้ ใช้บนแอปก็ได้เหมือนกัน ลองเลือกดูให้เหมาะกับการทำงานของบริษัทตัวเองนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมส่งคลิปนี้ไปชวนเพื่อนๆย้ายการคุยงานใน LINE มาคุยงานผ่านโปรแกรมอื่นดูค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโปรแกรมอื่นๆที่น่าสนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ ส่วนถ้าใครเครียดอยู่จะเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอทุกคนมีความสุข แล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ